วันนี้ก็อยู่ช่วงสายฟ้าวันนี้ก็จะมาชีวิตรอดเฮ้เฮ้เฮ้
ไข่ตุ๋นกินไหมนะเนี่ย ไข่ตุ๋นกินไหม
ไม่ชอบ
ไม่กินอะไรไข่ตุ๋น
พร้อมกับน้ำใสซอมบี้ผมก็ มาชีวิตรอดกับซอมบี้ ตอนกลางคืนจะมีซอมบี้อีกตัวมาดูได้ ขอตัดก่อนแป๊บนึง ก็ตัดเสร็จแล้วนะ ก็รอสักนิด รอโคตรนานอ่ะ ความท้าของเพื่อนที่อยู่ ห้องเรียนผมมีคนท้า ท้าว่าต้องอยู่กับซอมบี้ คิดเลยอ่ะซอมบี้อยู่ข้างล่างผมจะทำแบบไหน กูเสร็จแล้วดิ มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง มีมีปืน อืมปืนปืนปืน พร้อมกับน้ำใสมาเลย ถ้ามีตัวไหนขวางทางมาตายแน่ มึงเห็นไหม กูมีอะไรอยู่ นะมึงอยู่ไหน เนี่ย บัม นี่ไง มันยังไม่เห็นอ่ะ เล่นโคตรยาก แตกแล้ว แต่ไปกิ๊กข้างล่างก่อน ดูไปมีซอมบี้มีซอมบี้ โอ้ย น้องกันน้ำซอมบี้เหรอ ช่วยด้วยครับทุกคนมีซอมบี้จะมาไล่ผม อ้า อ้า เสียงอูด้วยนะ
โอ้
อ้าเสร็จจะกูดิ
เนี่ยกินอยู่แต่
เหี้ยเหี้ยเหี้ย ไอสัตว์ไอสัตว์ไอ้ ไอ้กูขึ้นบันไดเนี่ย นี่จุกก่อนนะ จุกก่อน ทำกลัว
อืม เลยนะ
มึงใส่กูใช่ไหม
อืม
มึงกระดำใส่กูเหรอ เอ๊ะข้าฟังพิเศษผมมันรีบวิ่งนะ
เออเราต้มยำปลาพงนะก็ดี
ไม่งั้นตัวเพื่อนมันจะมาอีกอะ
ต้มยำปลาพง ต้มยำปลาพงนะก็ดี
เดี๋ยวเก็บของก่อน เฮ้ยมีพวกระเบิดกันนำใส่มันได้
มาเออ ก็เลยมันชอบ
เอามาเท่านี้ก่อน
ชอบก็เออต้มยำ
เอาระเบิดมาอันนึงสัก
โอดสักว่าที่มินทอดต้มส้ม ไม่ตายแล้วเลยมันตู้เย็น
ไป
ดูเด็กทำส้ม
ลงขึ้นชั้นชั้นต่อไป มีอะไรบ้าง โอ้มีแต่ชุดเกราะอ่ะ
เอาที่กัน เออร้อยไก่บ้าน
เอาไปเยอะ อืม มีเจออ๋อนี่เป็นอาหารนะ โอ้ย แตก นี่แหละ
อืม
ความฉลาดของผมที่เรียนรู้กับไมค์ครับ ตายนะผมเกิดมาที่บ้าน แล้วผมต้องกลับ ถอยหลังอ้าว มันต้องมันมีซอมบี้เยอะข้างนอก
เนี่ยตักเป็นไม้เริ่มเรียนนวด
ก็ต้องกระหน่ำใส่มันเลย
ตักให้เป็นนะเนี่ยนวดนะ มันจบมันโลจะจบป่ะ
ไหนวะ วิ่งครับวิ่งวิ่ง
หืม
โอเค ใครมาอยู่บ้านกู
มันไม่ร้อยอะมันเย็น
แต่เอาไป
เออ เออ ไม่เราชอบเราเราชอบปนีลาวค่ะเราชอบไม่แกงกุ้งปลามีฟักอยู่อยู่เราชอบว่าข้าวมันละ
เอาผมลืมพาที่นอนมาครับ ไอ้ต้องลงดีๆนะถ้าลงไม่ดีก็คือตาย
ตึงจะ ไอ้แกงกุ้งปลาตึงนี่ก็
นั่นไงครับ
มีพักกินร้อยอ่ะ
พูดไม่ทันได้ขัดขัดคำก็ตายนะ
ไม่กินข้าวมันนะมันเอื้อน
ไหนครับเมื่อวานอะไรสักเนี่ย
กินข้าวแกงกุ้งปลาร้อยยังฟักเดี๋ยวจะได้หั่นแต่แต่ว่าเจ๊แต่โยนแกงกุ้งปลาเนาะตึงก็คอยเจอ
ตัว น่าจะมีตัวเยอะนะ เดี๋ยวผมตัดไปดูซอมบี้ที่เยอะๆอ่ะ
มีมีฟักเต็มหมดกินนุก เลิกเลยกินร้อยละคนกินข้าวได้กินนั่นนะ
เดี๋ยวผมโหลดตรงนี้ก่อน เดี๋ยวต้องไป เดี๋ยวซอมบี้ก็มา ก็คือ ผมเผลอไปเสกไอ้นั่นอะ
เออร้อย เอาข้าวไปเอานี่ไปไปเอาข้าว
ตัวสแนแมนมันคือตัวสแนแมนหรือว่าตัวทุกอย่าง
เดี๋ยวข้าวจำไหมเดี๋ยวข้าวจำไหมมาบอกกัน ไม่ต้องจำเนี่ยเอาจำไหมเดี๋ยวจำไหม
ขอนอนหลังต้นไม้ก่อน
ทำไหมมีกลาง อืม
เดี๋ยวผมขอปิดคลิปก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวผมต้องนอนก่อน
เออ
บาย
กินรู้ว่าแกงที่ก็ตั้งให้คือพุงปลา
เฮ้ย มานะ
อืม
ซอมบี้ทุกคนซอมบี
อะไรนู่นก็ไข่ทุ้งเป็นทุ้งไงแต่ว่าก็ติดก็ตักมาให้แกงพุงปลาเนี่ย
้ ซอมบี้ทุกคนซอมบี้
นั่นแหละ
เฮ้ยมันมาได้ไงเนี่ย มาได้ไง
เออแบบว่าคนถ้าว่ามันกินแกงได้ก็เสือเลย
อ้า
กินแกงได้นั่นแหละ
อ้า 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 มาดิสัตว์
ต้มยำมันก็เลยมันกินพร้อมชามพูนพูนเลยแต่เราชอบ
ตุ้ม
ชอบแต่ปลาเนี่ยว่าเออมันชอบ
ไม่อยากนะ แต่ขนาดในวันเนี่ย
ไม่ใส่ใบกรูดว่าข่าใส่
ยังมีหลายตัว
สารพัดเครื่องข้าวแกะข้าว ใส่ว่าข่าใส่ใบกรูดใส่ไคล ใส่กะเพราใส่ใบกะเพรากันเลยโหมเลย
ไปกัน
แกะข้าว
อย่ามาใกล้ๆ แบบนะ โอ้ขนาดนี้เลยวะ
เออ วันนี้โชว์เลยนั่นกินนั้น ท้องจางข้าว
มา เฮ้ย ยิงด้วย
เออ
ยิงด้วย
ว่ารับตอนไหนอะ รับแหลกว่าหัวรับตำหัวปางเลยแหลกว่า
เฮ้ยผมเงียบไป
เราดาว รับแหลกว่ารับวันนี้อยู่ว่าตกอยู่มันนั่นว่าเป็นบ่าย
เฮ้ย คนต้องอีกก่อนนะ กับถอยยังก็ไม่ได้ หนึ่งวันนี่อ่ะ
เอาว่าเดี๋ยวอ่อนก็ว่าเบียร์
โอ้กับพี่ก็เยอะตาย
ไปมาเออรับมา
สูงก็ใส่ก็ยังไม่เสร็จนะ
ไม่รู้ก็ละ ไม่รู้นี่ไม่รู้ก็หลับคล้ายกันเลยมันโยกเลยไม่รู้
ทำก่อน
เราบอกว่าเนี่ยลูกแจบ้านนั้นมันอยู่ติดอยู่กับพวงแจรถนะแต่ไม่มั่ว
โอ้ยตัวอะไรเนี่ย
เราก็ซ้ายเราเอามือแบบ
ไม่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  เฮลเลยนะเฮลเลย
ลูกแจบ้านอยู่นี่แหละมันติดพวงกุญแจเขาตอนแรกเราล็อกมาถึงเห็นหัว
โอ้ย ไม่ ไม่ไม่ไม่ ไม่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 
แล้วคนอื่นว่าเออเออเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเห็นหัวเข้ากุญแจได้แบบได้ไม่รู้ไปได้
อืม ตายนี่ คอยดู
ผมมีเจ้าใจหรือปามติดร่างเราเราเราบ้าไปไหวบ้านป้าเราเราที่ได้รถนี่ถึงมันออกมาก็ใกล้มดมากับบ้านนี้
ใบไม่มีกระสุน ผม ผมยิงชาร์จมันแล้ว อืม
เออนอนเลย มันมันยังเสร็จไปการรับไปเตือนนึงเรื่อยยกขึ้น ยกขึ้นนั่นทำกับข้าว อืม
ไปไป
เออต้มปลาแล้วก็รีบนี่
กระสุน
เออมันกินนะ นุ่มจากก็เปียกที่ตาแกก็ไม่ได้
ใจ หายไปไหนหมด
ก็ตาใบเปล่าน่ะมันไม่เหมือนใบจาก มันไม่ลุกนะ
นี่ไง เนี่ย
ทำใบจากแล้วแบบนั้นมันร้อนน้องเลยมันลุกหายนี่ใบเปล่าที่กา
อืม
ใช้เปียกด้วยมันกับเปล่าแล้วมันไม่ลุกก็ใช้เปล่าไอ้หมาก็มันลุก
แตกเลยครับ บีกไหม
ไม่ติด มันไม่
อืม
เออมันไม่ติดก็
เฮ้ย
ใส่
เอ้ย มันก็ทำไง
ใส่เปล่าที่ใส่ข้าวโพดมั่งก็ละร้อย
อืม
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 อืม อืมก็ปีไรอย่างน้อยเราถึงเรื่องพวกนี้
อืม
อืม
ขอเนี่ยไปนอนก่อน
อินชาอัลลอฮ์
โคตรเหนื่อยยิงกับซอมบี้ เฮ้ยนั่งนี้กัน ถึงวันตอนเช้า ขอไปเก็บก่อน โอ้ย เช้าแล้วเนี่ย ต้องไปตรวจสอบว่ามันมีอะไรบ้าง ไปไปลองดูกัน อืมไม่มีอะไรอ๋อนี่ไงตัวนี้ที่มันฆ่าผม ตอนตั้งแต่เช้า เอ๊ะลืมไปกด มันกัดรถซอมบี้ อืมอืม หนีไปไหนเดี๋ยวหนีไปไหน ตายละ นี่ก็คือเอาชีวิตรอดหนึ่งวันในตอนค่ำ ก็เป็นแบบนี้แหละ
เวลาหมดเลยปลา ฮะ
นี่ก็คือ
ปลาหมดเลย
มาครับหนึ่งจุดยี่สิบก็เป็นแบบนี้
ข้าวหมดไปเลยข้าวเต็มจานมันเคี้ยวกว่าเลย
แล้วก็ขอแค่นี้แหละฝากกดไลค์ ฝาก กดติดตาม แล้วก็เอ่อ แค่นี้แหละ เดี๋ยวผมลองเลย On the forty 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 nine
ฮะ
some say a body ho a body ho ho
มันระบุข้าวย่างอะไรกินไม่หมดอ่ะ
I was in the do it and the body out of the
ไปนะ กินแกงหมดแล้วไหมนะ
วีมีโฮมาลาย ไอผมมารีวิวบ้านผมอะที่อัปเดตไหม
เออกินได้หมดแล้วข้าว
นี่ท่านผู้ชมเห็นใช่ไหมบ้านเนี่ยบ้านตรงนั้น
ปิดไฟไหมลูกของเขาแกงหมดไปเลยดี
มันคือของเพื่อนผมอะ เด็กๆอะเออมันสร้างบ้านให้ผม จิ๋วจัด อันก็คือบ้านเพื่อนผมมันจะมีป้อมปืน ก็จะเป็นเอ่อเป็นทหารเอ่อ มาเก็บตรงนี้ได้ แล้วก็เข้าไปได้ แล้วนี้ก็คือเซเว่นอีเลฟเว่น นี่ก็คือเออ ก็แบบนี้ แต่มันจะมี เกาะอะไรแบบนี้